G-View ASRock King ไอ ที Network Magnus เจ ไอ บี Online
สวัสดีครับ วันนี้มากับ ASUS Zenbook อีกแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ ยู เอ็กซ์ สี่เก้าศูนย์ ยู นะฮะ เป็นตัวสเปคแรงของ Zenbook เลยนะครับ มากับ Intel Core ไอ เจ็ด แล้วก็ RAM สิบหก กิกด้วยกันนะฮะ ถึงแม้ว่าขนาดของเขาก็จะไม่ได้ใหญ่กว่าตัวก่อนหน้านี้แต่อย่างใดเลยนะครับ บอกกันเลยว่าสำหรับคนที่ต้องการทำงานจริงๆ เปิดแท็บเยอะๆ แล้วก็อยากพกพาได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นคำตอบให้เลย เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ยู เอ็กซ์ สี่เก้าศูนย์ ยู เอ นี้ก็เป็นหนึ่งใน range ของ ASUS Zenbook สาม Deluxe นะฮะ หรือว่าระดับ Top Range ที่สุดของแบรนด์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องขนาดของเขาที่เป็นโน้ตบุ๊กจอ สิบสี่ นิ้ว มากับ Form Factor ขนาดของตัวเครื่องแค่ สิบสาม นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวกรอบของเขากรอบจอบางด้วยนะครับ Dimension เนี่ยความยาวของตัวเครื่องอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้า เซนติเมตร ด้านลึกของตัวเครื่องอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็ความหนาอยู่แค่ หนึ่งจุดสองเก้า เซนติเมตร เท่านั้นนะครับ น้ำหนักอยู่แค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม หรือว่า สองจุดสี่สอง ปอนด์ ยกมือเดียวสบายๆเลยนะฮะตรงนี้ เรื่องของวัสดุตัวเครื่องเนี่ยจะเป็น Aerospace Grade Aluminum Alloy นะฮะ หรือว่า Aluminum Alloy ที่ใช้ในการผลิตอากาศยานนั่นเองนะครับ ทำให้มีความแข็งแรงมากกว่า Alloy ทั่วๆไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันทางด้านสีมีมาให้เลือก สอง อันนะครับ ก็คือ Royal Blue แล้วก็ Quartz Grey นะฮะ ตัวที่อยู่ในวันนี้จะเป็น Royal Blue นะครับ น่าจะเดาออกกันอยู่แล้ว งานประกอบตัวนี้ก็ไม่ต้องสืบเลยนะครับ เพราะว่าเขามีคอนเซปต์ Crafted to Perfection หรือว่าไร้ที่ตินะครับ ก็ไร้ที่ติสมชื่อจริงๆ อย่างแรกก็คือวิธีการสร้างเครื่องตัวนี้นะครับ มันเป็นแบบ Unibody นะครับ เพราะฉะนั้นมันสร้างมาจากโลหะ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ผ่านกระบวนการผลิต สี่สิบ ขั้นตอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกร่องรอยงานประกบประกอบอะไรจะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันสร้างมาจากโลหะชิ้นเดียวนั่นเองนะครับ texture ของตัวเขาเนี่ยก็จะเป็น anodized aluminum นะครับ แต่ว่าลองจับดูแล้วมันจะลื่นนะครับ ไม่ได้มีความสากหรือว่าความเก็บฝุ่นของ anodized aluminum แต่อย่างใดนะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้อธิบายจริงๆมันก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ ลองไปดูเครื่องจริงกันดีกว่า แต่ผมบอกได้เลยว่ามันพรีเมียมจริงๆ สำหรับตัวสีน้ำเงินของเราตรงนี้นะครับ ก็จะตกแต่งด้วยธีมสีทองในโลโก้ ASUS ด้านหลัง บนสกรีนคีย์บอร์ด แล้วก็ลายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรง touchpad หรือว่าโลโก้ตรงหน้าจอก็ออกแบบมาให้สีทองตัดกันดูหรูหราและสวยงามดี เรื่องจอเองก็บางมากเลยนะฮะ อย่างที่เห็นกรอบของเขาอยู่แค่ เจ็ดจุดสี่หก มิลลิเมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นสามารถ fit form factor สิบสี่ นิ้ว ลงไปในแชสซีขนาด สิบสาม นิ้วได้นะครับ เทคโนโลยีของจอตัวนี้ก็ยังคงมาตามแบบฉบับยุคสมัยปัจจุบัน แล้วก็ระดับ High End ด้วยนะครับ Refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ View Angle อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศานะครับ แล้วก็ Contrast Ratio อยู่ที่ หนึ่งพัน ต่อ หนึ่ง แบบ ที วี Grade นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีเทคโนโลยี ASUS Eye Care ซึ่งก็ลดอัตราการปล่อยแสงสีฟ้าที่ทำให้เราเสียสายตาเนี่ยลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วน cover ของตัวจอหรือว่ากรอบตัวจอนี้จะเป็นแบบ Corning Gorilla Glass ไฟว์ เหมือนมือถือสมาร์ทโฟนระดับ High End เลยก็ว่าได้ ด้วยความที่ตัวเครื่องเขาบางมากๆจริงๆนะครับ ไอ โอ ก็เลยมีรายได้ไม่เยอะนะฮะ อย่างที่เห็นก็มีแต่ Type C นะครับ พื้นที่ไม่พอสำหรับการใส่ Type A นะฮะ เริ่มที่ฝั่งซ้ายจะมี Headphone Jack หนึ่ง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี Type C หนึ่ง ช่องนะครับ ถัดมาด้านขวาก็จะเห็นว่ามี ยู เอส บี Type C ทั้งหมด สอง ช่อง แล้วก็ไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับ พวก Type C นี้เราก็สามารถ convert เป็น Thunderbolt ที่มีอัตราการโอนถ่าย bandwidth อยู่ที่ สี่สิบ กิกะบิตต่อวินาที แรงกว่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ธรรมดาถึง แปด เท่านะฮะ หรือว่าจะเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen สอง มันก็เป็นมาตรฐานที่ใช้กับ Type C ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ที่สำคัญนะครับ พอร์ต ดี ซี in สังเกตดีๆแล้วมันไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณจะเสียบชาร์จตรงช่องไหนก็ได้นะครับ ใช้ ยู เอส บี Type C ทั้งหมด จะเสียบฝั่งซ้ายก็ได้ เสียบฝั่งขวาก็ได้นะครับ ช่องไหนก็ชาร์จได้เหมือนกัน บริเวณด้านหน้าตัวเครื่องอย่างคีย์บอร์ดนะครับ ก็ออกแบบมาเป็นแบบ chiclet นะฮะทำให้ใช้งานนานๆแล้วไม่เมื่อยนะครับ มี backlit เวลามองในที่มืดด้วยนะครับ ส่วน Key Travel หรือระยะการกดของเขาจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ แล้วแต่ว่าเราถนัดหรือเปล่า ลงมาดูที่ Touchpad ของเขานะครับ Touchpad นี้จะเป็น glass cover นะฮะ หรือว่ามีการเคลือบแก้วมาด้านบนด้วยนะครับ ทำให้เวลาเราจับแล้วมันก็ลื่นๆ ไม่สากมือ ตั้งแต่ผมลองใช้มาไม่ว่ามือผมจะเป็นมีเหงื่อหรือว่ามือจะแห้งขนาดไหนนะครับ ก็ไม่มีอาการเลื่อนแล้วติดติดขัดขัดๆเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วๆไปแต่อย่างใดนะครับ อันนี้เรามองสังเกตแบบแรกอาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าเราใช้งานจริงๆนี้รู้สึกแน่นอนนะครับ บนมุมขวาของตัว Touchpad ก็จะมี Fingerprint Scanner หรือว่าตัวสแกนลายนิ้วมือ รองรับเทคโนโลยี Windows Hello ด้วยครับ ระบบเสียงของเขาจะเป็น Sonic Master Premium ซึ่งทาง ASUS ก็ทำร่วมกับ Harman Kardon นะครับ ตัวนี้เป็น Quad Speaker หรือว่าลำโพง สี่ จุดด้วยนะครับ จากที่ลองฟังมาแล้วถึงแม้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กขนาดเล็กมาก และลำโพงเราแทบจะมองไม่เห็นเลยก็ตาม แต่ว่าเสียงเนี่ยรายละเอียดให้ดีเกินตัวจริงๆนะครับ รวมไปถึงความดังก็ดังด้วยเช่นกัน มาดูสเปคกันบ้างนะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู ที่ใช้ก็จะเป็น Core ไอ เซเว่น เลยนะครับ ตัว เจ็ดพันห้าร้อย ยู มีทั้งหมด สอง Core แล้วก็ สี่ Thread นะครับ ค่า ที ดี พี ต่ำจริงๆนะครับ สิบห้า วัตต์ เพราะฉะนั้นเรื่องแบตเตอรี่การใช้งานตัวนี้อยู่ยาวๆแน่นอน เป็นสถาปัตยกรรม Kaby Lake แล้ว สิบสี่ นาโนเมตรนะครับ Boost Clock สูงสุดเขาจะอยู่ที่ สามพัน เกือบเกือบ สามพันสามร้อย นะครับ ถึงแม้ว่าค่า Frequency เขาจะเขียนมาแค่ สองจุดเจ็ด ก็ตามนะฮะ ถัดมาที่ตัวช่องของเมนบอร์ดนะครับ ตรงเมนบอร์ดนี้ก็ขึ้นตรงรุ่นนะครับ ว่าเป็น ยู เอ็กซ์ สี่เก้าศูนย์ ยู เอ ฮะ Memory จะเป็นแบบ ดี ดี อาร์ สาม นะครับ ก็น่าเสียดายที่ยังไม่ใช่ ดี ดี อาร์ สี่ แต่เรื่องประสิทธิภาพก็คงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าบัสของเขาก็จัดมาเยอะพอสมควรนะฮะสำหรับเกรดของ ดี ดี อาร์ สาม แล้วนะครับ ขนาดมีทั้งหมด สิบหก กิก เป็นแบบ Dual Channel นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้อัปเกรดนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดว่าจะแกะเครื่องออกมาอัปเกรดอาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับ สิบหก กิก มันก็น่าจะ เหลือเฟือสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วแหละ ส่วนของกราฟิกนะครับ อันนี้ก็เป็น Integrated Graphic หรือว่ากราฟิกแบบ on ซี พี ยู นะครับ Intel เอช ดี Graphic หกสองศูนย์ นะครับ ประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมหรือว่าอะไรมากนะครับ แต่การเสพคอนเทนต์มัลติมีเดียทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการทำงานตัดต่องานเล็กๆน้อยๆ แล้วก็การดูหนังระดับ โฟร์ เค ตัวนี้ก็ยังสามารถทำได้สบายๆครับ Storage ตัวนี้ก็แรงใช้เล่นเลยนะฮะ โดยที่เขามีมาให้ขนาด ห้าร้อยยี่สิบสอง กิกนะครับ format แล้วก็ได้ราวเกือบเกือบ สี่ร้อยแปดสิบ กิกนะครับ มาตรฐานเป็น เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะฮะ หรือว่าตัวแรงเลยนะครับ อย่างที่เห็นว่าค่า read ของเขาอยู่ราว หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆเมกะไบต์นะครับ มีไปแตะ หนึ่งพันแปดร้อย หรือว่า หนึ่งจุดแปด กิกบ้างนะครับ ส่วนค่า write ก็อยู่ราว หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก นะครับ กิกะไบต์ อันนี้แรงจริงนะครับ สำหรับการใช้งานทั่วๆไปแล้ว บูตเครื่องแรงมาก การโอนถ่ายไฟล์ก็แรงมากเช่นกันครับ ราคาของตัวนี้นะครับอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ถามว่ามันก็เป็นราคาที่สูงพอสมควร แต่เมื่อเทียบกับสเปค แล้วก็การพกพาที่ใช้งานได้จริง ผมถือว่าก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลเนาะ เพราะว่าน้ำหนักของเขานี่แค่โลเดียวเองนะครับ แล้วก็ได้โน้ตบุ๊กขนาด สิบสาม นิ้ว แต่ว่าเป็นจอแบบ สิบสี่ นิ้วด้วยนะครับ อันนี้ก็พกพาได้ง่าย พรีเมียมจริงๆนะ วัสดุต่างๆ งานประกอบก็ไร้ที่ติเลยนะครับตรงนี้ ยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ได้ส่งโน้ตบุ๊กเจ๋งๆ อย่างนี้มาให้ได้ลองใช้ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ